อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมัง
ถ่ายคลิปให้ก่อน
ได้แจก
ค้างแน่นี่
แจก
ครั้งแรกเลย
กีบและตามมาด้วยพอออกเสริมไส้บ้านนาเล็กหนึ่งแสนกีบเฮงลำรวยนี่เนาะ สามสิบพันกีบตามมาด้วยศรัทธาของพ่อออกสุริ
บ่ได้มอดน้ำหันอันนี้บ่เปิดเปิดเอาแน่
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้าเนาะพี่น้องตอนนี้เราก็อยู่ที่ สาละวัน ตื่นแต่เช้าเนาะตอนนี้หกโมงครึ่งนี่แหละ อันนั้นพี่น้อง ตอนนี้เราสิมาซื้อ ขนมข้าวต้มไปไส่บาตรกันเนาะ แต่ละเรา พวกเอาละเนี่ย เดี๋ยวบอก ได้แล้วพี่น้อง อันนี้คือขนมไส่บาตรเนาะ
สิไป มาเฮาสิพาไปบัดนาเด็ก
พ่อบอแซมนี่
พอแล้ว
สามคนเนาะ โอเคตัวนี้หน้าบ่น้อยคนหนึ่ง
ว่าเอ๊ะคือรอแต่
สวัสดีพี่น้อง
ไป
สาวสิลงแล้ว
ไป
ผู้สาวเขาจะถ่ายอยู่หันบ่
แม่นหาอยู่เดินอยู่
ถ่ายอยู่เดินยัง
<laughs> รถไอดอลนี่ก็วุบทุกทีเนาะ จะคล้องมาได้มารถมากพ่อ สมมติดีวะ
บรรยากาศดีเนาะ
เออ เรียกว่าผักปากเซ่ไปเองเนาะ
อ่า ของเท่นี่มีแต่ดินแดงเลย
มันมันก็คือคนนี้
เออมันเป็น แต่มันสะดวกกว่า ไปพี่น้องเลย สบายดีเลย
สบายดีพี่น้อง สบายดีเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เขากำลังไป ไปไส่บาตรอยู่วัดอัน
หน้าเล็ก
วัดหน้าเล็กเนาะ
เออเดินเดินบินเก่าเลย
จะมีคนพาเขาไปเนาะ ไปพี่น้องเลย ตอนนี้เขาก็ กำลังถ่าสาวๆเนาะ สาวๆเล็กๆอัน บาจอนนี่แหละ
เด็กหลายแนวนี้แหละเล็กหลาย
เล็กได้ขนาดพี่น้อง เขาจะสิพาเขาไปไส่บาตรอยู่บัดหน้าเล็กนี่แหละพี่น้องเขาก็สิไปเบิ่งว่าเพิ่นไส่บาตรยามบุญยามศีลนี่
ไปทางใดก็บ่ได้
คนสิหลายอยู่บ่เนาะกับผู้แสบผู้งามมาพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาฮอดบัดแล้วเนาะ มาเบิ่งสาวๆอันสาละวันที่พาเฮา มาไส่บาตรในมื้อนี้เนาะเดี๋ยวสิมาถามชื่อถามเสียงก่อนว่าชื่อหยังแหน่ คนแรกเนาะ
ขอเจริญพรใส่ถูกใจ
สบายดี
โดยสบายดี
เทียนเรื่องหยอกเด้อบูชาพระ
ชื่อหยังเนาะ
สื่อจิต
รัตนตรัย เออเพื่อเป็นเครื่องใช้
อ๋อชื่ออ่าสาวจิตเนาะ
บวรพุทธศาสนาเป็นอย่างทาง
พากัน มาใส่บาตร
ในการ
มาใส่ทุก
ในการงานการเป็นมาค้าขายเนาะ
เอ้ย มาใส่ทุกปีแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
แม่น
เออเอากับขอ
อ๋อ
พระลูกหลานก็มาใส่แนวนี้แหละ
เจริญพรสาธุ
อัน สิถามยังไง
สาวที่พาเข้ามามื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวถามสื่อต่อไปเนาะ
ไกลมากบ่ขัน
สบายดี
สบายดี
อันเดียว
ชื่อหยังเนาะ
สื่อป่า
ชื่อซาปา
โดย
ซาปาเนาะยังยังเฮียนกันอยู่บ่เนี่ย
อ่าคุณจบแล้วคนนี้
อันนี้จบแล้ว
มเจ็ดนี่มเจ็ด
อันนี้มเจ็ด
นี่ก็มเจ็ดนี่ก็มเจ็ด
อันนี้ชื่อชื่อหยังซะ
ชื่ออลิส
อลิส
โดย
อ๋อสาวอลิสเนาะพี่น้องเนาะ คนต่อไปเด้
ตุ๊กตา
อ๋อ สาวตุ๊กตาเนาะมีแฟนกันเบิดเลยบ่ เนาะ
เด้อ
โสดเนาะพอดีแหละได้เป็นโอกาสพี่น้องเอ้ยได้มาใส่บาตรต่างถิ่นแล้วก็
อ๋อเรา
แถมมี
เป็นอะไรบุฟเฟ่ต์
มีผู้สาวพามาใส่บาตรอีกมันก็
มีแต่ว่า
สุดยอดไปแล้วนะ
ท่านใด
ไปเดี๋ยวเราเข้าไป
บ่ได้ใส่กะระลึกเอาเนาะเออ
ใส่บาตรข้างในกันเลย พอดีสาวๆ
ระลึกเอาคนศีลคนธรรมนั่นแหละ
มีแต่คนหนาหักพี่น้องเอ้ย
ท่านใด
พาเข้าไป
มีก็ใส่ท่านใดบ่มีก็บ่ใส่เนาะเออ
เฮ้ยเจ้าถือนี่ หรือว่าให้บักเอถือ
ใจเฮา
ชื่อก็ได้
เออ อยู่กรุงกลางกะกะเกียมเด้อพี่ออกเด้อ
ตื่นเต้นแล้วพี่น้องเอ้ยมาครั้งแรกเนาะ
เออ ไปอยากให้
ไปยัง
อาตมายืยนด้นกะ เป็นสถาแจกปึ้มเด้อพี่ออกเด้ออยู่จากสิบปีสามปีเด้อเนาะ
เอาสิพาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ
อยู่วัดนาดิก
มันมีหลายวัดพี่น้องมีวัดกลางถ้าวัดกลางนี่คน
ปรารถนาให้ยืนด้นเด้อพี่ออกเด้อ ปรารถนาให้อาตมายืนด้นเด้อให้
เขาจะว่าคนจะหลาย หลายแห่งกว่านี้เนาะ มาวัดนาเล็กคนจะหน่อยแน่
คันเห็นกันด้นๆแล้วก็ปรารถนาให้อยู่จากสิบสามปีเนาะ
มันสิใส่ บ่อึดอัดกันปานใดพี่น้อง แม่น บ่เต็มละ
มเต็ม
เอ้ยเฮาขึ้นเทิงได้บ่
กล่าวให้เป็นยาพานเออไปออกปรารถนาได้ก็สิได้ได้นั่นแหละเนาะออกภาษาเป็นยาทานกับยาทานนั่นแหละ
เอ้ยเจ้า
เออ
เจ้ารู้จักกับมันยายีบ่
อะไรอยากให้ดอกพี่ออก อันนั้นปรารถนาหลายคนอยู่นี่เนาะ
แม่นเป็นหมู่สนิทกัน
เป็นหมู่สนิทกัน
โดย
ให้อยู่ด้นๆในพระพุทธโสแกนและบวรพุทธศาสนาตลอดไปนั่นเดี๋ยวก็เออให้ได้นั่งรอนั่งใจเห็นกันตลอด
ก็จะว่าเราว่าให้ไปเอา บ่มีรถบ่ ปาดเอ้มีแต่ผู้สาว
เพิ่นใส่ห้องเพิ่นมันก็ดังแล้วเนาะสารวัตรกัน
ขึ้นไปเทิงก็ได้ ในวันนี้ เอออี
มีสองคน
เข้ามาวัดหรือมาหาผู้สาวนี่
ขวาซ้ายซ้ายขวา
บ่ลงเกิบตีเนาะ
ผู้สาวหลายขนาด
เอาเลยเอาเลย
บ่ต้องเกิบตี
บ่ลงดอก
เออถือว่าได้เลยเนาะถูกจ้า
นี่ใส่เกิน
ได้เอาไปนั่งข้าง
โคตรเกิน
ก็ได้เนาะ ปลดเกิบได้เฮ้ย เออ นี่คือบรรยากาศเนาะ
ก็บอกมูค่ะ
ตอนนี้น้องยายีมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ไป
<laughs> เพิ่นมาเฮียนอยู่อันสาละวันเนาะนี่เขาเจ้ากำลังสิจัด
คนถึงว่าจะเอาให้ได้คนสู
ขนมข้าวต้มเนาะใส่จานให้เรา
คนสูเลย คนสูเลยตัวนี้อันนี้
เอาสิ
นี่เป็นเทียนไต่กันไหนตัวนี้
ป๊าด
ทีนี้นี่นี่แล้วละเอ้าได้เห็ดสามแล้วบอกเขาบอก
ได้แล้วบ่สามอัน
ได้แล้วบอก
เอ้ย
เอาเขาเขาเขา
น้องยายีสบายดีดู
สบายดี
<laughs>
เสียงไปเอามาตั้งใหม่ค่ะ
เสียงไป เอเป็นนกอันนั้นเท่าไรก็บ่เคยเข้าวัดจักเทื่อ
ที่น้อยเท่าใหญ่ฮักกะมานี่
มันเป็น
อ่า
มันเหี่ยวมันถือ
เขาต้องไต่เทียนแบบนี้เนาะ
แม่
แม่น อยู่บ้านเรา
เอาเปิดแสงเด้เอาเจ้ากรรมนายเวรยังหันดีประมาณ
อ๋อสาธุเห็นเห็นอยู่บ่เฮ้ย
ใส่น้ำหน่อยก็ได้เนาะ
สังคือบ่ถือเครื่อง
เขียนจากนอกนะ
นี่เทียน
งามอยู่บ่
เอาลงก็ได้เอาลงต่ำ
นี่เอาเทียนตัวนี้ไต่กันนะ
สาธุ
ไต่เบิด เป็นอะไร
มาใส่บาตรอันนี้บ่ได้เฮ็ดเองนะสาวๆเฮ็ดให้
นี่ต่างต่างทางนี้กัน
<laughs> ตั้งหน้าหักเนาะพี่น้องเอ้ย
มันสิไหม
สัมมา
ๆโอเคอยู่แต่ว่า
สัมพุทธัสสะ
โฟกัสมันแบบ
อิมัง
โฟกัสมันปะมันแบบโฟกัสมันน่าเยอะโอเคอยู่
อืม
อืม
ผู้บ่าวบ่ซักไหม
บ่แม่นสังกะรีวัดผู้ใหม่เด้ผู้อันนั้น
บ้านเราหั้นแดดเลยเนาะอ้ายน้อย
ได้ยัง
ใส่บาตรนะ แปด
เออคือกัน
ไผ
แปดโมงยังยัง
อืมก็ซ้ำกันนี่แหละ
ประมาณเก้าโมง
ใส่ เฮาใส่ถ้าใส่อันนั้นท้องก็ได้ คน
เราบ่อยากแยะ
ตัวนี้เขาเฮ็ดมาอิหยังเฮ็ดเองบ่นี่
ดอกไม้บ่
อ่ะ
แม่นตัวนี้
มันมุนมันมุนกระต่อเอาบ่
มันก็ตอบ
ผู้ใดเฮ็ดให้โอ้โธ
เฮ็ดเองกับ่เอื้อยเมื่อคืนนี้
เฮ็ดแต่คืนนี้พู้
แม่น
ปะโธ่อืมเฮ็ดดอกไม้นำเนาะ
กูถามเพื่อนอยู่ที่สอน แล้วแล้วบ่ยังแล้วว่ะ คือว่าเราใส่บาตรแล้วกูเห็นเรามาให้พรซะ
<laughs> ผู้สาวเนาะ
กิน
บ่กินข้าวในวัดก็ได้ อืม
เอ่อ
คือสิบาปนะ
มะธัมโมแต่ว่า
กูไปเห็นกูไปกินแล้วกูก็ล้างถ้วยหยังให้เพิ่นตลอด
ใส่แล้วบ่เคยกิน
อ๋อ
อยู่หั่น
แบบ
กินแล้วก็เมียน เมียน
บัด
เออ
เมื่อก็
นี้
พอดีแล้วสิถ่ายพวกจะมาล้างถ้วยนำ
ล้างถ้วย
เคยไปพนบก
ดังมาเลย
แต่แบบเขากินหักนั่งเบิ่งเขาแล้วก็
โอ
ถ้วยเอาไปล้าง
้เหือนมาก็เห็น
เออกินเบิ่ง
ไผ
แต่ที่หนึ่งเลยแหล้วทำไมเป็นบ่าวเพิ่นว่า ไปเอาไปตอง
เดี๋ยวสาวๆสิพาไปลอยกระทงเด้อพี่น้องเอ้ยตอนแรกเนาะ
อ้าวคันมันสิ
สิพา ไปเบิ่งเขาจะเฮ็ดกระทงให้เบิ่ง
เมื่อบานมันเปื้อน
เมื่อบานนะสู
เมื่อวานใช่
บานลุงไปเอา
<laughs>
ไปเอาสิอย่างเงี้ย
อยู่ไส
อยู่เวียงคำเลยว่าจะไป
เวียงคำโอ้
ไปเอาหยัง
ไปเอา
ต้นกล้วย
แมน
อ๋อ
ขี่รถไถไป
ขี่รถ
สิหอยคือตอนนั้น
ขี่รถไถที่นี่คนขับก็มี เดี๋ยวคอยขับให้ก็ได้
ข้ามสิหอยได้บ่น้อย
บ่เป็นหยัง
ที่
ไปไป
ชั่วโมงหนึ่งอีเดียว
ไปเอา
ใกล้เติบได้
ไปไปซะ
นะทางบันขาว
ไปเอาอันนั้นก็กล้วย
โอ้ยเดี๋ยวอีกคลิปนึง
เออได้อีกคลิปหนึ่งว่าไอ้ดิ
ไปบอก
กินข้าวแล้วเนาะกินแล้วไป
ไปใส่ไป
ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ๊
คอยได้ไปเด้แนะนำนี่เอาไปเขียนเพิ่นเอาไปเขียน
เอ๊ถือหนับเลยเว้ย
เอาไปดูกัน แล้วเขาก็มาส่งถั่วแล้วได้สิไปตุนเลยก็ได้
ไปใส่บาตรกันพี่น้องเลย
ไป
เขาเอาน้ำไปเขียนเพิ่นอยู่ใส่
วัดนี่ดิ
อยู่เทิงบ่
แม่ด้วยใส่แล้วจะไปเขตบ่
ใส่เดี๋ยวจะไปเขียนก็ได้
อยู่เทิงเลย
อ่ะ
เอาไปเมียนบางกอกเป็นยัง
เอาครอบครัวเนี่ยแต่ถ้าเราเราก็จะเอาไปแจกลูกแจกแจกร้านก็ได้เดี๋ยว แจก เอาในการอนุโมทนาในเทวศักดิ์ จำนวนเงินอยู่หาสิบพันกีบอนุโมทนาสาธุบุญเรื่องเดียวเด้อบุญคำบุญทรงบุญความบุญอยู่สุขกายสุขใจ ไปใส่มาใส่ไปยาข้ามายังขอไปยาไปตายไปไกลไปติดลางก็มีแต่ต่อพรรษา เก่าหังเก่ามีเก่าลำเก่ารวย เออสำหรับภาษาอาตมาต่อพรรษาเนาะแต่ว่าอายุผมบอกว่าสิบปีเนาะ บวชต้นเติบได้เลยหรอ บวชแต่ยังหล่ออยู่ว่าจังเนาะอยู่ระเด็กกับเต้ต้นเลยได้มาอยู่นครหลวงก็ หลังจาก อาจารย์ผู้เป็นศิษย์ก็การศึกษาอยู่เรียงเลยเนาะที่กลับมาอีกครั้งสองพันสิบเอ็ด ไม่โอเคก็เออเป็นโมทนาในงานบุญ เขาสลากห้าสิบพันกีบและก็โมทนาใน โมทนาได้ซื้อแจกตุ่มธรรมทานห้าสิบพันกีบหนึ่งหัวอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อไม่ออกแขกเด้อเออเจน้ำมันปั๊มน้ำมันมันน่าเล็กเนาะเออขอให้บุญคำบุญทรงบุญคำบุญหนึ่งสุขกายสุขใจสัมดุขขึ้นให้หังให้มีให้ลำให้ด้วยเก่าๆเด้อไม่ออกแขกเด้อสาธุสาธุอนุโมทามิ กีบเดินตามมาด้วยพอออกเสริมไส้บานหน้าเล็กหนึ่งแสนกีบและก็ตามมาด้วยแม่ออกบุญมี บานหน้าเล็กห้าสิบพันกีบของขั้วแม่อุให้บานหน้าเล็กห้าสิบพันกีบเพ่งลำด้วยนี่เนาะ สามสิบพันกีบตามมาด้วยศรัทธาของพ่อออกสุริ ของครอบครัวบานหน้ากโพหนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบอนุโมทนาเด้อ วันโนสุขังพลังนางขอทานเพิ่น
เฮาสิไป
เปิดเอากันนะ
เขตน้ำก่อนพี่น้อง
ต้นกันนะ
แล้วเฮาอาจสิกินข้าวอยู่วัดเนาะ กินกับสาวๆอยู่นี่แหละ
พิมพ์เกตเนี่ยไม่ได้เมาเรื่องเดียวเด้ออาตมาจะไอ้พอออกมามาเอาเองเนาะ
เอาถือน้ำมาแล้วพี่ถือ
หรือว่าให้ไปฝากอนุสิทธิ์ก็ได้เนาะ
ไหวบ่
เออ
มานี่
แล้วก็ อนุโมทนาสาธุบุญนำ พอ เขาท้องสาเนาะโมทนาปลูกไว้พระสองแดง หัวหาสิบปีเนาะบริษัทเพิ่นเออ
เพิ่นยังสั่นเขา เป็นยังคันเขา
เฮาเขียนได้บ่
ผ้ากันแจ้งสว่างดีเนาะมีออกเนาะ โอ้ ปันหูจะสี่ เอาภาษีไข่ปลูกเป็นมือมันตกกะดีเลยดิ เออ
อันทามิปันเต หันตธานิ มักยังปันเต
กำลังหาเคนน้ำก่อนพี่น้องเลย
อาวุสามาพระหุกิจจามายัง พระหุกระริยา
สาวๆก็พาเฮามาเคนน้ำละ แต่ผมเป็นตาฮักน่าฮักแฮงเนาะ
สาธุพระพุทธเจ้าพุทโธโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะมาเลเซียนี่เออให้มันเป่าเป่า เวลาแล้วแล้วแล้วก็ออกไปเวียกไปเวียกไป
อนุโมทนานำเด้อไม่ออก แถวคำพอบอกว่าว่าซาพันกีบซาพันกีบและกา อาจารย์นุคำพอบอกว่าซาพันกีบอนุโมทนาสาธุนำเด้ออเด้อ แม่ผู้ แม่ผู้มี
สัมปทัง สัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ
แล้วแล้ว
เนาะ ที่ได้ สละเรือสละแห้งไปเฮ็ดเรือไฟ
<laughs> สาวๆพาเราไปกินข้าวเลยนี่
ทางการนำ
นี่ ทุกคนน่าฮัก
ขั้นแข็งขั้นเมือง เพิ่นก็อยากให้เป็นประเพณีอันหนึ่ง ได้เกิดขึ้นใหม่ ของเมืองสาละวันเฮา
กล้าเข้าไป
ในช่วงเทศกาล ช่วงเรือ ใน
ไปกินอยู่ไสล่ะบาดนี้เรา
งานบุญ ออกสลาก
นี่เด้พระนี่
มีเรือไฟ เรือไฟน้ำเนาะ มีทุกปี
เอ้ย <laughs> ไปเข้าไป
บ้านเทศบาล จะมีการแข่งขันในมื้อแรก จะเอ็ม
<laughs>
หรือว่าบ้าน
กินข้าววัดนี
บ่ว่าจะเป็นของขวัญของบ้านนาเล็กนาโพหรือว่าบ้าน
่ เอ้ยเอ้ยเรา
โพนบก โพนบกโพนตาม บ้านกลางโพนแก้ว
<laughs>
ที่เล่นเรือไฟเนาะแข่งกัน เป็นมีสีสันเกิดปีนี้ มีการแข่งเรือไฟกัน ทางบ้าน
เอ้ยเอายกยกลงมาอีกก็ได้
นาเล็กนาโพ เรือไฟน้ำหลังเล่นเล่มหนึ่งเรือไฟบกเล่มหนึ่ง ร่วมกัน แรงอย่าลืมไปฝากไปไต่เปลี่ยนกันเนาะ วันนี้ก็ถือว่าบุญหลายญาติโยมเฮา ท้องฟ้า ก็เป็นสีครึ้มๆเนาะบ่มีบ่ฮ้อน
ข้างหลังก่อนบ่
ฝนก็บ่ได้ตกทำญาติโยมใส่บาตร
เอไป ไปเอิ้นเอไป
สะดวกสบายเนาะ
มงคลเนาะ
ถืออีกมือนึง
ครบหอบเก่าพรรษาเนาะปีของอาตมากับเก่าพรรษา
จะถืออีกมือนึงก็จะไปนั่งกินข้าว ได้นะเออได้แหละ
เออ
กินข้าวแล้วพี่น้อง <laughs>
ถือว่าโดนพอสมควรเนาะไม่ออกเนาะ บวชเป็น พระสงฆ์เด้เออ แต่ปีสองพันสิบสองพู้นแหละจนฮอดปัจจุบันเนาะถือว่าสิบเอ็ดปี ต้นๆเนาะสิบเอ็ดปีต้นๆถือว่าโดนพอสมควร บวชแต่แม่กองแม่ตู่ยังหนุ่มอยู่
กินแน่ อย่าอายเด้อ
เดี๋ยวนี้ บ่เฒ่าดอกหนุ่มคือเก่า เพิ่มอายุซื่อๆเนาะเออถือว่า อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อไม่ออกเด้อที่เพิ่น
<laughs> กินก่อน ถ่ายคลิปให้ก่อน
ได้แจกปึ้มเนาะได้โมทนาในการแจกปึ้มแจกทาน
กินยามใดก็ได้
เออแจกให้พระสงฆ์องค์เจ้าแจกให้ออกเดินญาติโยมก็ได้เนาะให้ลูกให้หลานเบิ่งได้ ได้สูตรเนาะเออถือว่าเป็นบุญอันดีงามเนาะได้ได้สร้างบุญ
<laughs> แซ่บบ่ แซ่บ ครั้งแรกบ่กินข้าววัดหรือว่าเคยกินหลายเทื่อแล้ว
ไหว้พระ เกิดเกิดปัญญา
เคยอยู่
เพื่อผ่องใส
แต่บ่เคยแบบว่ามีผู้สาวอ้อมข้างแนวนี้
หลายเนาะในเรื่องที่สร้างมาเนาะเนาะ
ครั้งแรกเลย อ่ามีแต่ผู้งามๆเนาะ
ไปกินไข่กัน
วาสนาได้มาพ้อกันนะได้มารู้จักกันหั้นนะ <laughs> ยัง
ดีแต่เป็นยัง
อย่าแล้วไม่จะเด้งออก
โอ้ยสิบ่ได้กินเลย
กิน
ออกอยู่สันเขาบ่หลายปานใดเนาะ เออ สิแม่นว่าฝากไป
โอ้ยจะคือเก่งเหรอวะ
งานบุญทรงเรือเด้มื้อนี้มันบ่ได้ตกเนาะตกมาสองสามมื้อก็ตกบ่จักสิไปไสมาไสก็ไปยาก
เออ
ถือว่ามื้อนี้ แดดออกได้เนาะเป็นท้องฟ้าแจ่มใสดี
ห่อเมื่อก็ได้อยู่ที่นี่
เออถือว่า
ห่อเมื่อก็ได้
เทวดาเทวดาเพิ่นก็
กินอยู่วัดมันยังอาย
มีอยู่
ยังเกาะ
เมื่อกินอยู่โรงแรม
อยู่สามเนาะกับพ่อค้าแม่ขายก็
สิฮอมาอยู่กินเอ่อกินอยู่โรงแรม
เออห่อเมื่อกินอยู่โรงแรมเฮา
บ่ได้ขายเครื่องนั่นแหละ
มันสิดีบ่
ไป
ไปเมื่อก่อนก็สิกินข้าวคือกันเด้อพี่น้องบัดนี้
ว่า กินข้าวก็พี่น้องเลย ไป
อ่ากินข้าวกินข้าว
ไปแล้ว
แม่สอนเนาะแม่สอนวัดนาโข
ฮะ
เพิ่นก็ได้อนุโมทนา บริจาคปัจจัย หนึ่งแสนกีบเนาะหนึ่งแสนกีบขอให้มาเป็นบุญหอดเด้อ
เดี๋ยวขอย่อก็ได้ป้าน
ขอให้เป็น
ปาดพี่น้อง หลังจาก กินข้าววัดแล้วก็มาล้างถ้วยเนาะสาวๆ อู้ยังบ่เบิดจักเทื่อ <laughs> เบิ่งพี่น้อง
นี่ถามให้แน่นี่
อันนี้ จัก บ่ได้ถามอายุเนาะจักปีนะ เจ้า
สิบเก้าปี
สิบเก้า เป็นรุ่นน้องเนาะเฮาสิเอิ้นน้องซะ อันนี้น้องยายีจักปี
สิบแปด
สิบแปด น้องจิตน้องยายีแล้วก็ น้องปลา <laughs> น้องปลาน้องตุ๊กตาแล้วก็น้องอลิสอ๋อจื่อแหละ จื่อจื่อจื่อ <laughs> อีกสองชั่วโมงก็ลง <laughs> เบิ่ง
ลาวก็เมื่อยแด้มีผู้บ่าวเผาเลยอยู่ทาง
ไอ้น้อยจะคือสิบ่ลืมขอดอกตกรถสามสี่เทื่อ
<laughs>
มาใหาย ย่อไปให้ไม่เท่าอันนี้ เขาหมอนแล้ว บ่ได้มอดน้ำหันอันนี้บ่เปิด เปิดเอาแน่น่ะ
ล้างถ้วยซอยผู้สาวเนาะแต่จักนาทีเลย ไป ถ่ายให้มัน จนเขาเจ้าล้างแล้วให้มันจบคลิปหนึ่งนะ เมียนซอยเขาเจ้า มันเป็นเรื่องเป็นราวเข้าใจ คือเฮ็ดหนาคือ เขาเบิดในเดานี่
หิวข้าวนะบ่กินข้าวนำหมู่
เอาไปกูเขาวัดแล้ววะ
ขอยังสามคำเข้าไปที่
เด้นี่นี่กินก่อนหมู่ถ่ายหมู่บ่นะบอกว่า
ปุ่นเขาจะก็มีเนาะของปุ่นกับ
บาปยัง ไปบอสิพาไปกินอาหารอยู่เขา
หานใช่
หาดอะไร คันจะมี
ไอ้ตูดสิไปนำอยู่
เออ
ไปกินอยู่หานบ่ปานใด
มีเฮือนบ่ได้เฮ็ด
อ้าวเพื่อนเพื่อนมีเพื่อนไผเฮ็ดข้าวปุ้นกิน
เมื่อวานนี่ค่ะ
เมื่อคืนนี้เด้เนาะ
เมื่อวานนี่แหละอายไปไปคำโผ
เมื่อคืนเราเฮ็ดข้าวปุ้นแต่งเนาะเมื่อคืนนี้
หึกระปุ่นแตงกระปุ่นแตง
ข้าวปุ้นแต่งเมื่อคืนนี้ <laughs> แซ่บเสย
บ่นั่นเจ๊กระปุ่นหันข่อยเฮ็ดแต่ว่า อิหยัง อีตุ๊กเนี่ยเอาเฮ็ดกระปุ่นกินน้องคือ
พอแล้ว
ประมาณนั้น
ไปพี่น้องตอนนี้เราก็
ผัวสากันไอ้ย่าสามี
ล้างถ้วยแล้วแล้วก็ใส่บาตรแล้วเลยเนาะ
เลี้ยงผัวคือดังนาย
สาวๆก็สิพากัน
ผัวคือกันกับเจ้าให้ผัวปีศาจคนลบผัวสามหักเอิ้นว่าไอ้ย่า
กลับเลยพี่น้องแยกย้ายกันแหละ ขอบใจหลายๆเด้อ เดี๋ยวยังนัดกันเที่ยวหน้าอยู่พี่น้องว่าอี
สามีโกดังนายนอนใส่ใจมันขังกับงาบ่เขียวมีแต่เที่ยวบอกใส่มือสีทางการ
พี ต่อไปเราสิพากันไป สาวๆว่าสิพาไปตัด ต้นกล้วยเฮ็ด เฮ็ดกระทงเนาะ
ผัวขี้ขลาดนอนจมปันนายมันเป็นไส้คือโต
ก็รอชมคลิปต่อไปพุ่นแหละ สำหรับคลิปนี้
ของหมวก
ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ผมเมียเป็นแหล่ง แข้งคำเว้าเอา
บ๊ายบาย
ลมมาคูมีแต่จม
กิโลตอกตอก